DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล
กลับมาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้ฮะ 1 ทุ่มกับ 12 นาทีนะครับนอกเหนือติดตามรับฟังกันทาง FM91 Trafficpro แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามได้นะครับในช่องทางไลฟ์นะฮะทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเป็นไงฮะ ไปวัดไร่ขิงกันมาหรือเปล่าวันนี้นะครับผมคือ วันนี้ DJ อยากแชร์นะครับก็จะเป็นไทม์ไลน์ที่ทีมงานสรุปมาให้ฟังกันนะครับว่าเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่นะครับ ทิดแย้มนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเรียกกันนะครับก็คืออดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยนะฮะไปมอบตัวนะครับตั้งแต่วันที่15ก็คือวัน พฤหัสบดีที่ผ่านมานั้นนะฮะล่าสุดตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเอกสารข้อมูลต่างๆนะครับก็ปรากฏว่าจำนวนตัวเลขของเงินเนี่ยไม่ใช่300ล้านนะครับไม่ใช่300ล้านแต่ตัวเลขเหมือนว่าจะไปอยู่ที่ประมาณ847ล้านนะครับ847ล้านซึ่งเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามดูความคืบหน้ากันอยู่ในช่วงเวลานี้ถามว่าวัดไร่ขิงเคยไปไหมเคยไปครับผมว่าเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่หรือที่ชมอยู่ตรงเนี้ยก็คงจะเคยไปเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนึกถึงวัดไร่ขิงก็นึกถึงงานแบบโอ้ใหญ่โตเลยนะครับหลายคนก็จะไปซื้อข้าวซื้อของคือนอกเหนือจากจะไปทำบุญไหว้พระอยู่แล้วนะก็จะไปแบบซื้อของกันนะมีการออกร้านอาหารการกินเนี่ยเยอะมากนะครับมีการไปออกบูธนะฮะออกร้านของแต่ละร้านเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะได้รู้นี่นะครับว่าโอ้โหเขามีการประมูลกันด้วยนะล็อกขายของเนี่ย จากเริ่มต้น 40,000 ไปจบกันที่แบบ หลายแสนอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังบางทีก็ไปให้เช่าช่วงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายได้เข้าวัดที่มหาศาลเหมือนกันเนาะนะฮะแต่ว่าในที่สุดนะครับก็เป็นข่าวที่ทำให้ นะชาวพุทธก็ต้องเสียใจแล้วครับอย่างผมเองเป็นคนหนึ่งที่บางทีได้ยินข่าวแบบนี้ก็รู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันนะฮะกับวงการสงฆ์ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาล่ะผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะติดตามเหตุการณ์นี้กันพอสมควรเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านใดนะฮะที่อยากจะร่วมแบ่งปันแชร์กันหรือว่าทักทายกันตอนนี้นะสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ไลฟ์ที่ชมอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับผมดูไลฟ์นะครับทาง Facebook Page นะฮะขอบคุณมากคุณเพ็งจันทร์นะฮะทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับตาเล็กนะฮะบอกว่าสวัสดีครับคุณจิตรภณุสวัสดีครับผมตาเล็กนะฮะ ดูอยู่ที่ไหนนะครับฝนตกไม่เอ่ยวันนี้ฝนตกเหมือนกันนะฮะทั้งวันเลยใช่ไหมตั้งแต่ช่วงแบบบ่ายๆที่ผ่านมาแล้วนะก็ส่งข่าวกันด้วยผมว่าที่ไหนยังไงฝนตกนะครับคุณผู้ฟังอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นนะครับดูเรื่องราวของ อดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับแล้วก็มีการ ค้นหาเอกสารหลักฐานข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับที่วัดไร่ขิงเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงครับเพราะว่าก็จะได้เป็นข้อมูลนะครับให้กับหลายๆท่านด้วยนะฮะเพราะว่าหลายคนก็มีการพูดถึงนะครับว่าวัดไร่ขิงเป็นวัดดังวัดหนึ่งที่มีผู้คนเนี่ยนะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนับถือมากมายทีนี้ถ้าพูดถึงประวัติความเป็นมาของวัดไร่ขิงคุณผู้ฟังมาฟังประวัตินี้คือมีหลายประวัติเหมือนกันนะของวัดไร่ขิงแต่ว่าประวัติที่โด่งดังแล้วก็เลื่องชื่อเนี่ยก็คือประวัตินะที่เป็นตำนานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องที่ลอยน้ำอันลือชื่อเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการเล่าขานต่อๆกันมานะฮะ สรุปโดยย่อๆนะครับคุณผู้ฟังสำหรับตำนานนี้นะครับแต่กำเนิดวัดไร่ขิงเนี่ยนะก็คือมีพระพุทธรูปนะฮะศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องลอยน้ำมานะครับเขาบอกว่าการละครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับใน อดีตเนี่ยก็จะมีแบบพี่น้องชาวเมืองเหนือนะครับ5คนที่มีการบวชนะเป็นพระภิกษุแล้วก็เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับและอยากจะช่วยเหลือให้คนทางใต้เนี่ยได้พ้นทุกข์นะได้มีธรรมะนะครับก็เลยมีพระพุทธรูปนะครับ5องค์ที่มีการปรารถนาว่าจะช่วยคนเนี่ยทางเมืองใต้ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเนี่ยได้พ้นทุกข์ก็คือลอยพระพุทธรูป5องค์เนี่ยลงมาตามแม่น้ำสายต่างๆนะครับคือมาขึ้นที่ไหนก็คือให้มาเป็นพระนะพุทธรูปเนี่ยนะครับที่วัดนั้นแบบนี้นะครับผมปรากฏว่าก็ลอยมา5สายนะครับแล้วก็เป็นตำนานของ5วัดที่ ว่ามาเนี่ยนะครับคือตำนานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องนะไปขึ้นที่วัดไหนบ้างก็มีที่วัดหลวงพ่อโสธรครับวัดโสธรวรวิหารที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็วัดหลวงพ่อโตนะฮะที่บางพลีสมุทรปราการนะครับและมีที่วัดเขาตะเครานะครับที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลมครับวัดบ้านแหลมนะฮะวัดบ้านแหลมนี่ที่สมุทรสงครามนะครับแล้วก็ที่นี่แหละครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะฮะนี่คือตำนานที่มีการเล่าขานต่อๆกันมานะครับนะก็จะได้บอกกันว่าอ๋อนะครับก็เป็นหนึ่งใน5วัดที่อยู่ในตำนานที่เป็นความเชื่อนี้นะครับนะตำนานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์5พี่น้องที่ลอยน้ำมานะครับผมทีนี้นะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เองนะครับคือวันที่15พฤษภาคม คือตอนแรกเนี่ยนะครับมี การเข้าไปแฝงตัวนะครับภายในวัดอันนี้บอกคุณผู้ฟังก่อนเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยได้มีการรับเรื่องมานะครับว่าที่วัดไร่ขิงเนี่ยมีการยักยอกเงินของวัดเนี่ยนะฮะไป ไปยุ่งเกี่ยวนะกับเรื่องของการพนันเว็บพนันแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับผมก็มีการแฝงตัวเนี่ยเข้าไปที่วัดไร่ขิงเป็นเวลาถึง8เดือนนะเพื่อที่จะติดตามเบาะแสต่างๆของการยักยอกเงินวัดนะฮะซึ่งใช้เวลานานมากนะครับคุณผู้ฟังเหมือนในหนังเลยนะคือตอนเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะน้องปอนก็ให้เห็นภาพนะครับของตำรวจนายนี้แหละ ที่เขาปลอมตัวไปเป็นคนตัดหญ้าครับในวัดไร่ขิงคือปลอมเนียนเลยอะอยู่กัน8เดือนไม่มีใครสงสัยเลยแต่ว่าในระหว่างนั้นนะฮะผู้กองรายนี้ก็พยายามที่จะสืบหาข้อมูลต่างๆนะครับว่าทางวัดเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแบบยักยอกเงินวัดหรือเปล่านะครับจนได้เบาะแสข้อมูลที่ชัดเจนก็นำมาสู่การออกหมายเป็นหมายจับนะครับซึ่งตอนเป็นหมายค้นหรือหมายจับนะน้องปอนตอนแรกที่ทางผู้กองคนนี้ที่เขาไปอ่านหมายเนี่ยนะครับให้ทางวัดเนี่ยได้ ทราบว่ามีหมายอยู่เนี่ยนะครับผมนะฮะ ใช่ใช่ใช่แล้วตอนที่ผู้กองคนนี้ไปอ่านหมายนี่เป็นหมายค้นใช่ไหม หรือว่าเป็นหมายจับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะคือเป็นการชิงมอบตัวก่อนของทาง ท่านอดีตนะครับเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนี่แหละนะครับผม เป็นหมายค้นวัดนะฮะเป็นหมายค้นวัดนะครับคือจะบอกว่านะฮะคนที่ปลอมตัวเนี่ยเป็นคนตัดหญ้านะคือผู้กองนะจากกองปราบนะครับ แล้วก็คนที่ไปอ่านหมายค้นคือเป็นคนละวันกันใช่ไหมคือเป็นคนละวันกันนะที่มีการไปตรวจค้นนะครับภายในวัดนะโดยเป็นหมายค้นว่าอ่ะจะค้นนะเพื่อหาเอกสารประกอบคดีแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นผู้กองคนเดียวกันนะครับซึ่งเป็นผู้กองคนเดียวกันนะฮะพระหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับเอ้านะนายคนนี้เป็นคนตัดหญ้านี่นะทำไมตอนนี้เป็นผู้กองแล้วอะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับเหมือนในหนังเลยนะสุดท้ายพอจบเฉลยนี่แท้ที่จริงแล้วผมคือผู้กองเลยนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งหรือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเรื่องนี้นะถึงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีการแบบเรียกว่าหาข้อมูลกันร่วม 7-8 เดือนนะครับถือว่ายาวนานมากทีนี้เนี่ยพอมาในวันที่15พฤษภาคมคุณผู้ฟัง ทางอดีตนะฮะเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยก็คือชิงมอบตัวก่อนหมายถึงว่าก็ตัว ท่านอดีตเจ้าอาวาสนะครับพร้อมด้วยทนายความแล้วก็พระติดตามเนี่ยนะครับเดินทางมาที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อมอบตัวแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับหลังจากที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะถูกดำเนินคดีนะฮะในฐานความผิดทุจริตยักยอกเงินวัดจำนวน300ล้านบาทคือสำหรับการเข้ามอบตัวในครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ตำรวจครับก็ได้มีการรับเรื่องนะครับว่า ทิดแย้มเนี่ยนะซึ่งก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดไร่ขิงแล้วก็เป็นเจ้าคณะภาค14ด้วยมีพฤติกรรมยักยอกเงินของวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับไปเล่นพนันออนไลน์ก็เลยมีการลงพื้นที่แฝงตัวอยู่ในนั้นน่ะโดยส่งสายลับเข้าไปแฝงตัวนะครับนานถึง8เดือนจนพิสูจน์ทราบแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับว่ามีพฤติกรรมแบบนี้จริงนะตามที่ถูกกล่าวหาจริงนะครับ ทีนี้ในทางการสืบสวนก็พบว่าแผนประทุษกรรมนะครับของ ขออนุญาตเรียกว่าทิดแย้มนะครับนะฮะก็คือจะเริ่มจากการที่คณะกรรมการของวัดเนี่ยนะฮะจะทำการโอนเงิน จากบัญชีของธนาคารวัดไร่ขิงครับมายังบัญชีของธนาคารส่วนตัวก่อนที่จะโอนไปให้กับนางสาวรายหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้ต้องหารายที่2นะครับในเวลาต่อมาที่เป็นนายหน้าครับในเครือข่ายของเว็บพนันจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะที่พอรับโอนเงินมาแล้วนะฮะจากอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยก็เอาเงินนะครับ ไปเข้าบัญชีนะเว็บพนันออนไลน์เพื่อไปเติมเครดิตอะสำหรับการเล่นพนันออนไลน์จำพวกบาคาร่านะมีใครเคยเล่นไหม จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินกับทางธนาคารของวัดไร่ขิงก็พบนะครับว่า เฉพาะห้วงเวลาตั้งแต่ปี 64 คือทำมานานละปี 2564 ปีนี้ปี 68 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับมียอดเงินจากบัญชีธนาคารของวัดเนี่ยนะฮะถูกโอนออกจากบัญชีธนาคารแล้วก็ไปที่บัญชีส่วนตัวนะครับของทิดแย้มเนี่ยจำนวนหลายครั้งรวมยอดเงินทั้งหมด300 ล้านบาท อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะที่เป็นหลักฐานนะฮะที่เห็นจากยอดของการโอนเงินแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันยังมีอะไรมากกว่านั้น ขณะที่มีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะครับเพื่อที่จะสืบหาความเชื่อมโยงและก็ความสัมพันธ์ระหว่างธนาคารของวัดเนี่ยนะฮะแล้วก็ธนาคาร ที่เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับของทิดแย้ม ว่าเกี่ยวพันนะกับบัญชีเครือข่ายของพนันออนไลน์ต่างๆหรือไม่ก็มีการพบครับว่า ยอดเงินทั้งได้ทั้งเสียนะ มีการเล่นพนันหมุนเวียนอยู่เนี่ยนะฮะเข้าเข้าออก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 เข้าเข้าเนี่ยเป็นเวลาแบบ 4-5 ปีเนี่ย ไม่ต่ำกว่า500ล้านบาทนี่นะครับคือพอจะนึกภาพตามได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟังว่าเวลาแบบเล่นพนันออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเป็นพนันน่ะมันก็ต้องมีต้องได้บ้างแหละใช่ไหมมีได้บ้างมีเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า500ล้านนะครับ ทีนี้พอมาในช่วงเย็นของวันที่15พฤษภาคมนะฮะตำรวจก็มีการขอศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับครับผู้ต้องหารายที่2ก็คือนางสาวอรัญญาวันหรือศรีกาเก้นนะก็ชื่อเก้นนะฮะก็เลยเรียกศรีกาเก้นนะครับก่อนที่มีการควบคุมตัวนะผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับ ที่บ้านพักแห่งหนึ่งครับที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ทีนี้นะฮะ ก็มีการคุมตัวศรีกาเก้นนี่แหละนะครับมาแต่ว่าตัวเองตัวเขาก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับ ที่จะตอบคำถามกับทางนักข่าวก็มีการถูกควบคุมตัวนะครับไปที่ห้องสอบสวนนะครับแล้วก็มีการสอบปากคำกันแล้วครับทางอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะครับหรือว่าทิดแย้มนะครับก็ยอมสึกแล้วนะโดยทำพิธีลาสิกขานะต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับหลังจากที่มีการสอบปากคำนานกว่า8ชั่วโมง ก็คือสึกในวันนั้นแหละนะฮะวันที่15นะครับคุณผู้ฟัง จากกรณีที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้สอบปากคำ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะที่มีการยักยอกเงินนะครับจากบัญชีของทางวัดนี่นะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเพื่อนำไปเล่นพนันบาคาร่าออนไลน์จำนวน300ล้านบาทตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นมันมีความคืบหน้าแบบนี้คือพอตกค่ำๆหน่อยประมาณสักทุ่มนิดๆนะฮะ ของวันที่15พฤษภาคมวันที่อดีตเจ้าอาวาสไปมอบตัวนี่แหละครับ ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่นะผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานนะครับว่าตำรวจเนี่ย ได้มีการอุ้มพระพุทธรูปปางสมาธินะก็คือถือเข้าไปตอนในจังหวะที่สอบปากคำนะครับทิดแย้มด้วยนะในห้องสอบสวนนะครับแล้วก็บอกว่าทางทิดแย้มก็ยอมที่จะทำพิธีสิกขาบทนะฮะลาสิกขาบทเนี่ยนะครับด้วยตัวเองแต่ก็ ไม่เริ่มทำพิธีเนื่องจากว่ารอชุดมาเปลี่ยนกันอยู่นะครับหลังจากทำพิธีลาสิกขาเสร็จ ก็มีการสอบปากคำต่อนะครับทางเบื้องต้นนี่นะครับคุณผู้ฟังเบื้องต้นเนี่ยนะทิดแย้มอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะครับยอมให้การกับพนักงานสอบสวนแล้ว แล้วก็ให้การไปในทิศทางที่ดี ซึ่งก็ปรากฏว่าทาง อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับได้มีการโอนเงินฮะไปให้กับผู้ต้องหา รายที่2เป็นจำนวนเงินหลักหลายร้อยล้านบาทแล้วก็หลายครั้งด้วยนะครับตั้งแต่ปี64ที่ผ่านมา ข้อมูลนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพื่อข้อเท็จจริงต่อไปว่ามีการเชื่อมโยงคือมันจะต้องแน่นด้วยหลักฐานนะครับคุณผู้ฟังแต่เชื่อว่าคงไม่น่ามีปัญหานะฮะก็คงจะชัดเจนแหละกับหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับ จากบัญชีของวัดนะเข้าบัญชีของท่านเจ้าอาวาสนะจากบัญชีท่านเจ้าอาวาสไปเข้าบัญชีสีกาเก้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปสู่บัญชีเว็บพนันปปช.ครับมีการตรวจค้นกุฏิ ของทิดแย้มนะครับก็มีการไปยึดฮะเอกสารเป็นบัญชี รายรับรายจ่าย เป็นร้อยแฟ้มเลยนะครับคุณผู้ฟังคือมันเยอะมากนะมันเยอะมากพบฮะหลักฐานการโอนเงินให้นางสาวอรัญญาวันหรือสีกาเก้นเนี่ย847ล้านบาทโอ้โห คือตัวเลขมันเพิ่มขึ้นผมฟังตัวเลขก็ตกใจเลยนะครับคุณผู้ฟัง จาก300ล้านนะครับเมื่อวันพฤหัสบดี ทีเนี้ยพอดูข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับมันไม่ใช่แค่300ล้านอ่ะมันเป็น847ล้าน นะ847ล้านเฉพาะเอกสาร ที่พบนะครับ ซึ่งถ้าหากเอกสารที่ไม่พบนี่คือไม่รู้ว่าจะขนาดไหนยังไงหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับทีนี้ต่อมาครับในวันศุกร์คือเมื่อวานนี้ทาง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ยนะครับ แล้วก็ปปทนะฮะร่วมกับทางตำรวจสอบสวนกลางก็มีการเข้าตรวจค้นกุฏินะครับของทิดแย้มนะอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนานกว่า5ชั่วโมงครับนะก็มีการตรวจยึดนะฮะเป็นเอกสารทางการเนี่ยจำนวนกว่า100แฟ้มนะฮะบรรจุลงในลังเนี่ยเป็น10 ลังเลยรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่ถูกนำไปบันทึกไว้ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะครับ ก่อนที่มีการส่งไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางต่อไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนะรายงานก็ระบุว่าหลักฐานนะครับที่ได้ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องครับกับผู้ช่วยคนสนิท ซึ่งก็เคยจำวัดนะครับอยู่ที่กุฏิเดียวกันด้วยนะกับอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ โดยเป็นผู้ดำเนินการฮะโอนเงินจากอดีตนะฮะ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงวัดทิดแย้มนะครับเข้าบัญชีของสีกาเก้นฮะรวมกว่า600ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีการพบฮะว่าโอนเงินผ่านบัญชีนะฮะบุคคลอันใกล้ชิดนะครับอีกหลายรายเหมือนกัน เท่าที่พี่ๆนักข่าวที่ ไปทำข่าวนะแล้วก็ไปเห็นคือเหมือนกับพระคนสนิทผู้ช่วยคนสนิทคนนี้นะพระคนนี้นะคือเขาบอกว่า คือเขาสั่งอะไรมาก็ให้ทำนะฮะสั่งให้โอนเงินก็โอนอ่ะโดยที่ไม่ได้แบบถามว่าเป็นเงินเกี่ยวกับอะไรยังไงแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่สูงมากด้วยนะเป็นหลักล้านแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังตรวจสอบดูประวัติเอกสารข้อมูลต่างๆเนี่ยบอกว่ารวมกว่า600ล้านนะครับที่มีการโอนผ่านบัญชีให้กับบุคคลใกล้ชิดอีกหลายคนเหมือนกันนะครับรวมแล้วนะฮะกลมๆไม่กลมเนี่ยคือยังไม่ได้เป๊ะเลยสักทีเดียวแต่ว่าตามเอกสารหลักฐานเท่าที่มีเนี่ยอยู่ที่847ล้านบาทครับ ก็ยังมีการพบนะฮะบัญชีธนาคารครับในนามของมูลนิธินะฮะภายในวัดเนี่ยอีกกว่า10บัญชีด้วยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไปนะครับว่าเอ๊ะมันจะเชื่อมโยงกันไหมจะยักยอกไปเล่นพนันออนไลน์มากกว่านี้ไหมนะฮะ847ล้านผมว่ามันก็เยอะแล้วนะจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ สีกาเก้นนะฮะคุณผู้ฟังก็วืดการประกันตัวแล้วครับศาลไม่อนุมัติให้มีการประกันตัวนะครับโทษเหตุเพราะว่าโทษนี่สูงนะกลัวจะหลบหนีแล้วก็มีการควบคุมตัวนะครับไปที่เรือนจำส่วนทิดแย้มก็ไม่ยื่นขอประกันตัวนะครับ ทีนี้ไทม์ไลน์สำหรับวันนี้ครับ17พฤษภาคมปรากฏว่าที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับกองกำกับการ5กองบังคับการป้องกันปราบปรามนะครับก็มีการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับขอฝากขังครั้งแรก กับทางทิดแย้มเนี่ยนะครับนะผู้ต้องหารายที่1แล้วก็สีกาเก้นนะครับผู้ต้องหารายที่2คดีเป็นเจ้าพนักงานคือโดนคดีนี่นะครับคุณผู้ฟังคดีเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของบุคคลอื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย เป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติที่โดยทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับ โดยศาลก็มีคำสั่งอนุญาตนะครับให้มีการฝากขังกำหนดเนี่ย ครั้งแรกผลัดแรกเนี่ย12 วันนะครับ12 วันนะฮะก็เป็นข้อหาคือถ้าตามตัวหนังสือของคดีของกฎหมายภาษากฎหมายนี่จะค่อนข้างยาวนะครับคุณผู้ฟังแต่ว่าถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆก็คือแบบเหมือน ยักยอกทรัพย์นะฮะยักยอกเงินวัดอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังผู้สื่อข่าวนะฮะก็รายงานมาบอกว่านะครับมีการยื่นขอฝากขังนะครับ ทิดแย้มนะฮะแล้วก็สีกาเก้นนะครับพนักงานสอบสวนก็ได้มีการคัดค้านการประกันตัวทั้งสองคนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามูลค่าความเสียหายนี่สูงมากตอนนี้เฉพาะเอกสารที่มีการตรวจได้ว่าเจ้าหน้าที่เชื่อมโยงกันอยู่นะความเสียหายก็847ล้านแล้วนะครับก็กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงนะกับพยานหลักฐานต่างๆนะครับทีนี้ต่อมาฮะศาลก็ยกฟ้องคำร้องนะครับในคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวเก้นนะหรือว่าสีกาเก้นนี่แหละเพราะว่าก็มีข่าวว่าเขาก็ยื่นประกันตัวแต่ว่าศาลก็คัดค้านนะครับกลัวว่าจะหลบหนีแล้วก็เป็นโทษสูงด้วยแบบนี้นะครับสรุปแล้วทั้ง ทิดแย้มนะฮะแล้วก็สีกาเก้นเนี่ยนะครับนะฮะก็อยู่ในการควบคุมนะครับของทางเจ้าหน้าที่นะครับนะฮะฝากขังผลัดแรก12วันนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับดูความคืบหน้านะของคดีนี้กันต่อไปแต่ว่าตัวเลขนะครับของ จำนวนเงินที่แบบยักยอกไปคุณผู้ฟังนะฮะวันพฤหัสคืออย่างที่บอกอะผมก็ตกใจวันพฤหัสเนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะ300ล้านผมว่ามันก็เยอะแล้วผมก็ตกใจแล้วพอมาวันศุกร์นะฮะ847ล้าน มันสุดๆเหมือนกันครับมันสุดๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบรรยากาศนะฮะของ ที่วัดไร่ขิงเนี่ยตอนนี้นี่คือเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ฟังได้ไปบ้างหรือเปล่านะก็ติดตามข่าวนี้กันละครับนะฮะถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่สะเทือนวงการสงฆ์แล้วก็ทำให้ชาวพุทธเนาะอย่างเราเนี่ยก็รู้สึก ก็หดหู่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ฟังนะครับคือพูดถึงเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยเราก็ได้ยินนะว่าประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยนะติดพนันออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันแบบเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับบางทีพอเป็นหนี้ปุ๊บมันไม่มีเงินใช้หนี้ก็ต้องไปแบบลักวิ่งชิงปล้นเขาแบบนี้เราก็รู้ละว่ามันมีความเสียหายแบบนี้นะมันจะมีผลต่างๆแบบนี้ตามมาแล้วก็พนันออนไลน์เล่นให้ตายก็ไม่รวยนะครับทีนี้น่ะคือถ้าเป็นแบบประชาชนทั่วไป ไปติดพนันออนไลน์นี่ก็ เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ดีอยู่แล้วแต่ทีนี้คือเป็นพระเนี่ยฮะ และเป็นระดับถึงเจ้าอาวาสเจ้าคณะด้วย ไปเล่นพนันออนไลน์ติดพนันออนไลน์เสียไป300กว่าล้านไม่ใช่สิ847ล้านขนาดนี้นะฮะ คือในจำนวนเนี้ยคืออาจจะมีเงินที่เขาเอาไปซื้อบ้านซื้อคอนโดเพราะว่าเห็นผู้สื่อข่าวก็ไปตามนะครับมีบ้านนะอย่างสีกาเก้นเนี่ยเขาก็มีบ้านเป็นหลังใหญ่เลยนะฮะ น่าจะแบบหลายสิบล้านมีคอนโดด้วยนะที่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังคือน่าจะมีการไปแปลงเนี่ยเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น นะฮะคือเป็นพระ ที่ไปเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็เป็นระดับเจ้าอาวาสเป็นระดับเจ้าคณะไม่พอแต่เอาเงินของวัดไปเล่นนี่สิฮะคุณผู้ฟังมันเจ็บใจเหมือนกันนะครับมันรู้สึกว่าโอ้โห มันอธิบายไม่ถูกอ่ะกับชาวพุทธนะฮะคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้นะบอกความรู้สึกพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ทางไลฟ์นะฮะFacebook Page กันหน่อยนะครับผมนะคุณอำนาจส่งสติ๊กเกอร์มาขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณเกรียงไกรบอกว่า ผมส่งกระเป๋า ที่ผู้โดยสารอ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณเกรียงไกร ชาวอินเดียใช่ไหม คุณเกรียงไกร เวรุวนาธรบอกว่าผมส่งกระเป๋าที่ผู้โดยสารลืมไว้เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณแทนเจ้าของกระเป๋าด้วยนะครับนะขอบคุณด้วยนะครับ นี่แหละเก็บของได้ติดต่อมาที่นี่1644เจ้าของรู้ตัวว่าหายก็เลยให้เพื่อนโทรมานะครับแจ้งกันก็เลยมาจ้าเอกกันที่นี่นะครับขอบคุณครับผมของหายเก็บของได้อย่าลืมนะครับ1644โทรฟรีนะ มีคุณสุกิตบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยสวัสดีครับรายงานตัว คลอง10รังสิตนครนายกนะครับหนองเสือ ฝนตกระดับหนึ่งไปปรอยนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยคุณศิรินบอกว่าสวัสดีครับวันนี้ฝนตก DJ อาร์ตี้ Rain 2ใช่ไหมครับหมายถึงว่าระดับ2ใช่ไหมขอเพลงมาด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผมเดี๋ยว จัดให้นะครับสวัสดีครับรังสิตคลอง11ฝนตกหยุดแล้วจากคุณสำเร็จนะฮะขอบคุณมากครับคุณสำเร็จครับผม แล้วก็คุณวุฒิไกรบอกว่าสวัสดีครับคุณอาร์ตี้ฝากติดตามทุกสัปดาห์ครับผมแถวแถวบางใหญ่ แถวแถวบางใหญ่เซ็นทรัล เวสเกตใช่ไหมครับฝนยังปรอยๆอยู่ครับขอบคุณมากคุณวุฒิไกร คุณทองนินบอกว่าต้องให้อดีตพระ แพรรี่นะฮะพูดครับอีอีนะฮะน่าจะพอ ทราบบ้างนะฮะเข้าใจนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องนี้นะครับนะ คุณ แพรรี่ไพวันใช่ไหมครับ ก็พูดได้ นะครับ โดนใจนะแล้วก็มี มีใครนะที่มาที่สวพด้วยนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นะกันอยู่เหมือนกันนะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับผมอ่ะเราก็จะได้ติดตามนะครับกับข่าวคราวเนาะเรื่องนี้กันต่อไปผมว่าน่าจะอีกนานนะครับเพราะว่าหลักฐานข้อมูลอะไรต่างๆนี่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี64ครับตอนนี้มันปี68 4ปีอาจจะมากกว่านั้นไหมนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีความพยายามที่จะติดตามดูว่ารายได้จากวัดไร่ขิงเนี่ยมีมาจากไหนจากทางไหนยังไงบ้างนะเท่าที่ทราบนะครับคุณผู้ฟังเท่าที่ติดตามข่าวเหมือนกันอยู่นี่แหละอย่างเช่นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้เข้าไปประมูลล็อกขายของนะครับเริ่มต้น 40,000 บิดกันไปเรื่อยๆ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 เป็นแสนอ่ะจาก 40,000 เหลือได้ไปปิดที่เท่าไหร่แสนกว่า 140,000 อะไรเงี้ยคือมันเยอะมากนะครับแล้วเขาก็มาบ่นกันนะฮะบอกว่านี่ขายก็ไม่คุ้มด้วยนะครับหมายถึงว่าก็ไม่คุ้มแบบค่าเช่าอ่ะจ่ายไปแพงมากค่าของค่าคนงานค่าอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคิดว่าเป็นการแบบช่วยทำบุญให้วัดไปใช่ไหมคือต้นทุนมันสูงแพงค่าเช่าก็แพงแพงนะแล้วก็ค่าวัตถุดิบนะฮะค่าคนงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายละรวมๆละขาดทุนนะเขาก็คิดสบายใจว่าก็เป็นการทำบุญให้กับวัดไปนะครับที่ไหนได้ เอาไปพนันออนไลน์หมดเลยทีนี้ <laughs> นะครับผมอ่ะก็นอกเหนือจากเรื่องของการให้เช่าล็อกขายของเป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์ไปนะฮะมันก็จะมีแบบล็อกขายของ เป็น ประจำของเขาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมนะครับเป็นล็อกประจำประมาณแบบ 40-50 ล็อกอะไรเงี้ยล็อกละพันเนาะ ที่ติดตามข่าวกันเนี่ยนะครับก็มีคนเช่าเต็มอยู่เนาะคุณผู้ฟังนะฮะก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่งคนที่ไปหยอดตู้หยอดกระปุกนะฮะทำบุญต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับรายได้เข้าวัดนี่ค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าพอมันมาหมดไปกับเรื่องของพนันออนไลน์ที่นะเกี่ยวข้องกับคนที่เล่นเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสแบบนี้นะครับทำใจลำบากเหมือนกันนะทำใจลำบากเหมือนกันนะครับเอาล่ะนี่คือสรุปเบื้องต้นก่อนตามนี้นะครับก็เป็นการฝากขังนะฮะ ผลัดแรก12วันนะครับจากนี้ไปแล้วก็ส่วนความคืบหน้าในการที่ไปตรวจค้นนะฮะเอกสารหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับก็น่าจะได้มีการเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่น้องปอนสอบถามไปที่ผู้การเต่าใช่ไหมครับนะท่านก็บอกว่า เดี๋ยวขอรวบรวมแล้วก็ตรวจเอกสารก่อนน่าจะมีการแถลงกับพี่ๆสื่อนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่งน่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่าฮะนะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมครับ บิ๊กเต่านะฮะบิ๊กเต่าท่านก็บอกไปว่าน่าจะมีประมาณวันไหนฮะพรุ่งนี้ไหมหรือว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะติดตามนะครับให้ทราบกันต่อไปวันจันทร์นะท่านบิ๊กเต่าก็วันจันทร์นะครับผมเอาล่ะนะฮะก็DJ อยากแชร์เพียงเท่านี้ก่อนคุณผู้ฟังนะก็มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะได้ว่ากันต่อนะครับผมขอบคุณในการติดตามแล้วก็ทุกคนที่ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับในการไลฟ์นะในช่วงนี้เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงช่วงหน้ากลับมาดูข้อมูลต่างๆที่เพิ่มเติมกันมาทาง1644กันนะครับ
DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล